ผัวมึงก็ซื้อเพราะผัวมึงเด้อ
สบายดีพี่น้องเบิ่งแม่แม่มอนซื้ออันมา
ข้ามันนี่ซื้อเครื่องเอา
ซื้อหมากลำไยสองกิโลซื้อแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ย่างไปเซย
เอากระยาบักลำไยอ่ะเพิ่นเนี่ยแหละ
เจ้าของ เจ้าของหมากลำไยเอิ้นดำลังกากาก เบิ่งได้นี่
แม่มอนใจดี
เออ
จ่ายตังค์
บ่เอาบ่ว่าหมากลำไยนี่เอาแต่เงินทอนเดี๋ยวนี้เงินทอนแล้วก็ไป
เก่งเก่งเก่งหลาย
สองโลสหาพันกีบ ซื้อมาสู่ร้านกินนี่
แซ่บ
หวานหวานนวลหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาซื้อซอยเจวัดเด้อตลาดเช้าตลาดแรงโปรโมทให้แน่
อืม เออนี่ ผลทางพี่ก็กล้วยงามงามทางพี่ก็ได้ อืม
ตามไปซื้อตลาดแรงเด้อของเจวัดโลสิบสองพันเด้อ
มักถั่ว เออเพิ่นไปตลาดแรกอยู่บ่คะ
หมักลำไยหนังแซ่บๆอืม
มักถั่วก็งามงามเนาะ จะข่อยสิซื้อไปกินกับหยังวะ
ตามไปเลยตามไปเลย ผู้ใดต้องการหมักลำไยแซ่บ
มัดเท่าใดมัดเท่าใดนี่
สิบพันหมักถั่วงาม
ก็เลือกได้กิน
เออเอาเอาซอยมัดหนึ่งเอา
ๆคัดออกเลย
เออซอยมัดหนึ่งเห็นมันงาม อืม หมากลำไยเนี่ย
ใจแม่ถามอนใจดี
ย่างจะไปหอดพุ่นได้ไหมหมอท่านเพิ่นเอิ้นบอกเอาบ่เอาบ่หมากลำไยว่าซั่น
ซื้อแล้วบ่เอาหมาก้มันเอาลำไย
เอาแล วว่าซื้อแล้วบ่เอาหมาก เบิ่งในบายนี่ก็งามงามบายเนี่ย
ใจดีแม่หมอนใจดี
บายก็งามงาม
ก็แม่หมอน
เออ
แม่หมอนโฆษณาขายซอยได้
<laughs> ตลาดเช้าเซโน
เจอกันตลาดแรงอีกสี่โมงแรง
เอา ซอยบักถั่วเพิ่นมัดหนึ่งสิบเป็นกีบเศร้าบาท อืม
นี่ขอบใจ
อืม
นี่ของแม่นี่เก็บยัง
นี่ห่านกาแฟแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออนางสันลูกสาวคอยขายกาแฟแซ่บนี่ห่านนี่ละห่านประจำแม่มอนนะ กินตลอดเออถุงหนึ่งสี่สิบห้าบาทกาแฟซอแซ่บ
ทานกาแฟ มีทุกอย่างชาขอบชาเขียวชานมโอวัลตินมาเด้อน้ำมะพร้าวสด
<laughs> มีทุกอย่าง
หวานหวานแซ่บๆ
เออ เอามาไว้อยู่รถก่อนขี้ข้านหิว นี่ปลาสมเสมอให้ลูกชายกินอยู่เฮือน เขามะเขือโกโก้ เอาไว้นี่แหละ บรรยากาศ ตลาดเช้าเซโน บนฝากรถ ซื้อบักนาวก็
จ้า
สิบพันจักหมากล่ะ
เจ็ดพันบอก
จักหมาก
เจ็ดหมากแปดหมากก็ได้มั้ย
เจ็ดหมากเป็นหมาก
จ้า
สี่หก
ได้ก็ได้
อ่าแปดเอา
มาอะไรกันนะคะ
สีขึ้นแล้วบ่นี่ เออสีขึ้นเมื่อแล้ว มาเอาบ่มาหงเลย
อะไรไม่สี่หมากสิบพัน
ไว้
เอาเรือนี่เขาเชียว
เอาไปสังลายก็ได้ เอาป้าไปมันเหี่ยวเราไปกินก็ได้สี่หมากสิบพันบอกได้ก็ได้
เมื่อหลอกหลอกกับต้นลงมา
บ่นะเอาพอได้
ห้าพันสองหมาก
หึ
เอากระชีเลือหางกระจอกออกนาอะไรมันมัน
อืมเอาจักหาพันเอา
จ้า มันบ่มีเงินผู้มาขายเด้มันขายของเก่าอืม มันก็ตำได้ที่หมักใหญ่
จักสิเอาอีหยังหึ หึ
หมักใหญ่อืม
ให้มาไงนี่
เออ
เอาเอามาไงก็มาไงซะ หาพันกีบเศร้าบาทพี่น้องเอ้ยถึกถึกหนึ่ง
จ้า
มาหุงลายหนานี่เนาะ
อืม เอาก็สิออกหน้าอะไรดิ
อืม เออดำหน้าสิแล้วแล้ว เอา
อ่ะมันตอนนั้น
เออเออตัวนี้ซะเออแมันความเป็น
อืม
เป็นสิบหาเนาะมังนาว อืม ไผก็ลงใส่บาตรตลาดกับ
อืมตลาด
เป่าเนาะ
ตลาดห้า
ตลาดห้าง
แต่เช้ามันบ่ได้มีคนนะ
มื่อนี้ไผก็ลงใส่บาตรเลยบ่มีไผลงตลาด ลงตลาด ปิดห่านหลายทางผลก็ปิดห่านหลาย
แม่นที่หาหลายหลายมื้อนี้
เออ
ก็บ่ได้เครื่องขายขายเครื่องเก่าอืม
คนเขาลงวัดหมด อืม
สามสิบห้าเนี่ย
อืม
ใจหลาย
ซอยต้นหอมซอยต้นหอมซอยผู้นั้นแน่ซอยผู้นี้แน่
เอาสามนาที
สามมันสิบป่อ อ่ะสามมันสิบ สามมันสิบพันกีบ ใช้เงินอีแม่นี่ หาพันนะนะ อ้าวสิบพัน
ขอบใจจ้า
อืม มาตลาดไปต้องไปซื้อแม่ก็จะกินไปซะ อืม อืม ซื้อของหวานเด้อพี่น้อง ซื้อของหวานมากินรสซ่องรสแซง กะทิ
ป้ายังหอก
มันฮ้อนให้เห็ดของหวานกิน สี่สิบพันบ่ล่ะ
เลย
อืมอันนางเพิ่นคือบ่ลงบ่นี่
อันไปใส่บาตรเด้เอ้ย ไปเอาหยัง
ลงวัดบ่
อ่า อีสานก็ไอลาตู้ไปถวายอยู่วัดบ้านสนามไซ
เออ เออเพิ่นไปสนามบัตรสนามชัย
เลย
อืม นั่นล่ะ
แล้วก็ไปหาว่าสี่
ลงมาขายก็บ่ดีดอกเพราะว่าไผก็ลงวัดเนาะ เออไผก็ลงวัดหมดมื้อนี้นะตลาดห้าง
แม่น แม่
นี่สั่ง
กินห้ามขึ้นกับคือจ้าเลย
โอเคเมื่อก่อนละ อืม นี่ก็มาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเฒ่าดำเขาจะเป็นหยังเหงาหงอย เป็นหยังดำ ฮะ บ่ กินอยู่บ่เข่าฮะ บ่ ฮะจะมาสอนะโกโก้เจ้าใหญ่เลยนะนี่นะโอ้ยสิถาม ดำหน่อยนี่นะ หึกินอยู่บ่เข่าฮะ บ่ เหงาหงอยบ่ซื่นบ่บ้านนี่ยัง โหดแหละ เป็นอีหยังเหรอ ฮะ ดื้อดื้อบ่ก็ฮะ เบิ่งหาก็มาดื้อนะ เฒ่าโกโก้ แพ้แต่น้องได้ อืม เจ้านี่ กินข้าวกับบ่เบิด โคโลโคโลอยู่ มื้อนี้นะหัวลมออกแล้วมื้อนี้นะคือสิหมดผล ลมพัดเย็นว้อยว้อย พ้นมืดพ้นแล้วบ่จักเลยนี่ สงสัย แดด แดดลม เย็นอยู่ มา มากินลำไยนำกันเด้อบัดนี้ก็มาเฮือน <laughs> เมื่อเฮือนแล้วก็มาเฮือน <laughs> เมื่อเฮือนแล้วเมื่ออันเกลือข้าวโกโก้กับข้าวดำเพิ่น แล้วก็ออกมานี่ มากินลำไยนำแม่มอนเด้อถือถือมาลำไยนี่ โลละเศร้าบาท ซื้อสองโล ลำไยถือกว่าหมูหมด มาเด้อลุงกินลำไยเด้อลุง จ้าแม่ลูกอยู่ในเฮือน กินตำเมี่ยงบ่ อืม ทุกคนกินกินตำเมี่ยงหัวจังไข่ ไปตลาดก็บ่ได้อิหยังดอกได้ของเล็กน้อยบ่จักแนวสิซื้อ ตลาดห้าง ตลาดบ่มีคน คนลงวัดลงวาใส่บาตรใส่บุ้งหมด คนขายน้อยเดียว คนซื้อก็มีคนขายก็น้อยเดียวปิดห้าง <laughs> วันพระได้มื้อนี้ ไปแม่นอนบ่รุนใดแล้ว แม่เพิ่นไปตลาดก็ซื้อมามันไงแม่มอนก็ซื้อมาอีก มันถือ หมดผลบ่หัวลมออก ลมหมดมือมัน เขาพรรษาแรงบ่ สิตกใส่บุญและบัดหอเขาพอดีเลยเนาะฝนสิตกนะ อยู่ได้ปีกสูนะ ขึ้นมาดูสิคอปีกนี่ คอปีกไก่นี่ขึ้นมาสิจับเอา ปีกไก่แย่หู นาคิดนี่ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ออกแต่ตลาดเมื่อเฮือนเมื่อเฮือนมานี่ <laughs> หลายเฮือนไปหมดหลายเฮือนพูด <laughs> ไปเฮือนนั่นแน่ไปเฮือนนี่แน่